กับสระน้ำเนี่ยนะลึกไปประมาณสักสองถึงสามเมตร ก็ปรากฏว่าที่สุดใช้เวลาไปพอสมควรก็งมเด็กทั้งสี่คนขึ้นมาได้ พยายามจะปฐมพยาบาลโดยแพทย์ช่วยชีวิต แต่ปรากฏว่าทั้งสี่คนเนี่ยน้องไม้
สี่คนประกอบไปด้วยเด็กชายคมสันสดำชัยนะคะหกขวบเท่านั้นเองเด็กชายนพรัตน์โมอาลัยห้าขวบ
คิมคิมมาเล่นกันแป๊บนึง
คิมอย่าไปเล่นน้ำนะลูก
ป้าเราไปเล่นอะไรกันดี ไปเล่นน้ำกันดีกว่า มาเร็วมาเล่นด้วยกัน คีมมาเล่นน้ำด้วยกันดีแค่นี้ป๊อตเหรอวะ เฮ้ยมาเล่นกันเร็ว
คิมตื่นสิลูก คิม คิมแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าลงไปเล่นน้ำอ่ะคิมคิมตื่นสิลูกคิม